มนมาจัดเซ็ตงาน2สีให้แล้วนะคะ ที่ใส่แล้วดูไม่อันตราย ใส่ได้ตลอดเวลา ดูเหมือนไม่ใช่ทอง แต่เป็นทองแท้ 96.5% ขายได้จำนำได้เท่ากับทองล้วนปกติเลยค่ะ สามารถออมได้ทุกเซตเลยนะคะ วันนี้มนมีเซต1สลึงกับเซต2สลึงค่ะ เปิดออมครั้งแรกแค่200 บาทเท่านั้นนะคะ ออมครบมนส่งจริง และได้ทองแท้แน่นอน มีใบรับประกันสินค้าให้ค่ะ มนการันตีได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูลายใกล้ๆกันค่ะ ตามมนมาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเซตที่1กันค่ะ เป็นสร้อยคอหนัก1สลึง แล้วก็ข้อมือหนัก1สลึง รวมน้ำหนักอยู่ที่2สลึงนะคะ ราคาไม่เกิน 15,600 บาทนะคะ สามารถออมได้นะคะ เซตนี้ถ้าเรามีงบน้อยออมไปเรื่อยๆได้แน่นอนนะคะ เซตนี้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนไม่ใช่ทองนะคะคล้ายๆกับทองคำขาว แต่เป็นทองแท้ 96.5% นะคะ ขายได้จำนำได้ปกติเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเซตที่2กันนะคะ เดี๋ยวมาดูเซตที่2กันค่ะ ก็จะเป็นน้ำหนักอย่างละ2สลึงนะคะ เป็นสร้อยคอหนัก2สลึง ข้อมือหนัก2สลึง มีห้อยหัวใจด้วยนะคะ เซตนี้นะคะ รวมน้ำหนักอยู่ที่1บาทนะคะ เซตนี้ก็จะใหญ่กว่าเซตแรกนิดนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะคะ งาน2สีนะคะ มนต้องบอกก่อนเลยนะคะ ค่างานแพงมากนะคะ กว่าจะทำเป็นงาน2สีได้ ทำหลายขั้นตอน ค่างานเลยแพงนะคะ ราคานี้นะคะเป็นของวันนี้นะคะ ถ้าเกิดราคาลงก็ตามลงให้อีกนะคะ สามารถเปิดออมได้เลย เพราะราคายังไม่ได้ล็อกไว้นะคะ ดูราคาณวันที่ปิดออม ถ้าทองลงเราก็ได้ราคาถูกกว่า 29,000 นะคะ แต่ถ้าทองขึ้นเราออมไปเรื่อยๆ เราก็ได้ทองแน่นอนนะคะ คุณต้องการออมชุดนี้ คุณก็ได้เซตนี้แน่นอนนะคะ ถ้าคุณออมไปเรื่อยๆ ได้แน่นอนนะคะ ถ้าสนใจอยากออมหรือว่าซื้อสดติดต่อมนทาง LINE แอดได้เลยนะคะ มนอยู่ทาง LINE แอดตลอดนะคะ ตอบแชททุกวันนะคะ แล้วก็ตอบลูกค้าเองเกือบทั้งหมด ส่งของเองเกือบทั้งหมด ถ้าอยากให้มนดูแล อยากให้มนออมทองกับมน ติดต่อมนได้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ